คลิปนี้กำลังกลายเป็นคลิปไวรัลอยู่ในโลกออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับนอกจากคอนเทนต์ที่คุณครูท่านนี้เนี่ยเธอทำแล้วเนี่ยลงใน TikTok เนี่ยนะครับมีคนเข้าไปชื่นชมนะครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าคุณครูเนี่ย หน้าตาสะสวยมากนะครับเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกมันกลายเป็นไวรัลสนั่นโลกออนไลน์อยู่ในตอนนี้นะครับหลังจากคุณครูคนสวยคนนี้เนี่ยเธอมีการโพสต์คลิปผ่านทาง TikTok ครับเป็นบรรยากาศในห้องเรียนนะครับ ใช้วิธีสยบเด็กๆครับที่ชอบคุยกันเสียงดังคุยในห้องเรียนไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยนะครับคุณครูคนสวยคนนี้ครับงัดไม้เด็ดมาสู้กับคุณผู้ชมครับด้วยการเขียนข้อความลงบนกระดาน ขอแช่งกันหน่อยแบบให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนี้เออแช่งแบบนี้เจ็บนะครับคุณครูครับนี่คุณครูบอกว่าเขียนบนกระดานเลยครับนักเรียนที่ชอบคุยกันในห้อง ขอให้อนาคตเป็นได้แค่คนคุยโอ้โห เงียบกันในห้องครับงานนี้เงียบกริบเลยนะครับตั้งใจเรียนกันขึ้นเลยงานนี้ทำเอาเด็กๆในห้องเรียนเนี่ยนะครับเงียบกริบอย่างที่ผมบอก เพราะสำหรับวัยรุ่นเนี่ยนะครับแช่งอะไรก็ไม่น่ากลัวเท่ากับเรื่องนี้ครับก็บอกนี่สำหรับคุณครูเจ้าของคลิปนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมพาคุณผู้ชมไปเปิดวาร์ปก็คือคุณครูเบสนะครับเป็นครูคนสวยแห่งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้าเวียงเก่าแสนภูวิทยาประสาทนะครับที่จังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นครูที่เป็นไอดอลพูดตรงๆนะครับมีผู้ติดตามใน TikTok เนี่ยโด่งดังอยู่แล้วผู้ติดตามเนี่ย สองแสนกว่าคนเลยทีเดียวนี่ งัดไม้เด็ดครับคุณครูคนอื่นอาจจะอยากลองนำไปทำได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าใครคุยในห้องเรียนขอแช่งเลย อนาคตเนี่ยเป็นได้แค่คนคุยโอ้โห เงียบกันหมดนะครับ เนี่ยถ้าเข้าถ้าเข้าไปส่องใน TikTok ของครูเบสคุณนะครับคุณผู้ชมครับเธอก็จะมักจะทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเด็กๆเนี่ยแหละน่ารักน่ารักนะครับเต้นเพลง TikTok อะไรต่างๆนะครับและคนติดตามเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า สองแสน กว่าคนนะครับเยอะมากนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าคุณครูหน้าตาดีเป็นคุณครูที่สวยนะครับเด็กๆทำไมไม่ตั้งใจเรียนผมไม่เข้าใจเลยนะครับคุณครูออกจะน่าเรียนออกนะครับเนี่ยครับแล้วก็แช่งเด็กนะครับ How to โรงเรียนอื่นอาจจะลองเอาไปใช้ได้นะครับ ใครไม่ตั้งใจเรียนคุยเสียงดังอนาคตเป็นได้แค่คนคุยนี่กลายเป็นไวรัลเลยครับหลายคนบอกโอ้โห แรงนะครูแบบนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคลิปไวรัลที่กำลังแชร์กันอยู่ในตอนนี้ครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ